ค่ะ กราบสวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อจ้า ค่ะ มื้อนี้แอก็ได้เดินทางมา อยู่ไสนี่พ่อ
บอกกับลูกสาวนะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นค้อล้มลุกนะคะเนาะ ค่ะ เพิ่นฟันแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าตอมันลุกขึ้นมาเองเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต้นค้อล้มลุกเด้อค่ะเด้อ
มาร้องเพลงอยู่นี่ไปหลายคนเด้
ค่ะ
มาปีนั้นน่ะ ปีที่ต้นค้ออยู่เลย มาเที่ยวมา
ได้แล้ว ได้แล้ว
ฝนมันตกช่วงวันนั้นนะ มันอันนี้มันเลยอยู่นี่เนาะ ช่วงที่ฝนมาฤดูนั่นน่ะ มันเลยท่วมฤดู
พ่อเอากาแฟมาเลย
เอ๊ะ พุดเอารถขึ้นไปกันเด้อ โอ้ย ที่ใด
ไม่ไร เออ เราไปอยู่ในน้ำ
เฮ้ย
บ่ได้เล่นดอก
มันมาแล้วมาเล่นโลด มาเล่น มาเล่น
หน้าบ่เนี่ย หน้าเจ้าของหรือจังได๋
หน้าผู้หนูเนี่ย ผู้คนเดียวนั่งไหนอยู่เนี่ย
โอ้
ว่าตอนมันขึ้นใหม่ๆ เลยมานั่งเอาเลขน้ำเพิ่นก็เลยมานั่งตลอดนะ ฤาษีมาเฮ็ดขันน้ำมนต์เขาปีนั้น มียามีเฮมาถ่ายคลิปเนาะ คลิปละ 200,000 300,000 คนเบิ่งแหม คนหลายจะบ่มีหม่องนั่งเลยนะมื้อนี้ ร้านขายของก็เต็มนะมื้อนี้ ป้าอ้อยเพิ่นก็เป็นให้คนจอดเด้แม่ รถจนบ่ว่างแหม ปานกุดแห่
เออ กูเอ้ย ไปดึงรถลูกเต้าขึ้นเด้อ เดี๋ยวมาหาเนี่ย รถสามารถติดเนี่ย พอได้เบิ่งว่ามันเป็นลมอะนะ พอได้เบิ่งว่ามันเป็นลม รถพัดลมซะ มันลงคักแน่คนแล้ว มันเครื่องล้อแล้ว หาคนงานมาดึงขึ้นออก
ครับ เป็นบริเวณรอบๆ ของต้นค้อแม่ ที่เพิ่นล้มลงไปแล้ว เพิ่นลุกขึ้นคือเก่าพี่น้อง ลุกขึ้นคือเก่า ครับ
ต้นข้อ
ต้นค้อ ต้นข้อ
ล้มลุก ต้นค้อล้มลุก
ต้นข้อตาย3 ปีมันล้มลงแล้วแล้วมันก็เลยดีดขึ้น3 ปี
ตายมาแล้ว3 ปี ตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น
ดีดขึ้นมา แต่ว่าเขาเจ้ามาถ่ายเบิ่งนี่เขาเจ้าเห็นเป็นใบได้พอขึ้นใหม่ๆน่ะ ในกล้องโทรศัพท์เห็นเป็นใบไหม แต่ว่าทั้งที่ต้นเพิ่นบ่มีใบแต่ว่าถ่ายรูปมาเห็นเป็นใบ
ครับคือต้นค้อต้นนี้ เพิ่น ตายยืน ครับเพิ่นก็เลยล้มลง ล้มลงเพิ่นได้ตัดได้ งาออกนะครับอยู่ๆเพิ่นก็ลุกขึ้นยืนคือเก่า ครับต้นค้อตัวนี้เด้อ คือเพิ่นตายยืนแล้ว นะครับแสดงว่าเพิ่นมีเจ้าของ
ไปอยู่อีกเนาะ
ครับมีเจ้าของมีเจ้ามีจอ เดี๋ยวสิหาตัวเลขให้เบิ่งแนวทางครับตัวเลขแนวทางให้เบิ่งเด้อพี่น้องครับผู้ติดตาม
หาเทียน เขาเจ้าว่านี่ ครับนั่นแหละ
เบิ่งรถก่อน
คนอันนี้ปูซื้อดอกแม่ละคืนดอก ตอนรับปูที่มา
5
เอาให้พี่กันดู
8 7
อันน้ำมนต์ฤาษีมาเห็นไหมเมื่อก่อนนี่นะ พากันมา
8
เออปูใหญ่ตัวใดให้หงายเลยปูเด้อ หงายหงายเดียวปูหงายเดียว เดียวปูเดียว หงายปูหงายหงาย เอา อันนี้นะ
ค่ะ พี่น้องปองปายค่ะนี่ก็เป็นต้นค้อล้มลุกเด้อค่ะพี่น้องเด้อซึ่งตายไปแล้ว3 ปีนะคะพี่น้องค่ะ ตายไปแล้ว3 ปีฟื้นขึ้นมาเนาะค่ะ ยืนต้นขึ้นมาได้ ค่ะ ค่ะ3 ปี นอนอยู่3 ปีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ นอนอยู่3 ปีตายแล้ว3 ปี ก็ได้ลุกขึ้นมานั่งอยู่นี่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง
แม่ล้มจนตายจนเปียกแห้งจนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะนี่เด้อค่ะที่มาที่ไปเนาะค่ะ ตายไปแล้ว3 ปีค่ะฟื้น ขึ้นมายืนตั้งต้นก็เลยเป็น ต้นค้อล้มลุกค่ะพี่น้องค่ะก็ซึ่งก็ต้องมีภูมิมีเจ้า มีปู่มีย่ามีตามียายเด้อค่ะเด้อใครสิฟื้นขึ้นมาแบบนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งเพิ่นก็เคยให้โชคให้หมานมาแล้วเนาะค่ะ เต็มๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้โชคให้หมานมาแล้วเต็มๆค่ะซึ่งทางช่องก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิมาติดตามถามข่าว มาให้พี่น้องป้องปายไปเบิ่งเนาะค่ะ
เอาเด้อ ปลูกมาจากร่างถ้ำ
โอ้ประวัติต้นข้อบ่
จากที่มา
อันปี 2562เนาะค่ะเนาะ
นะคะ
ช่วงประมาณขึ้น8ค่ำ
ไปฟัง
10จากวันที่บุญข้าวสากนี่ล่ะ
ค่ะ ฟังไว้แล้ว
พอดีตะกี้ก็ล้มลงหรือนอนอยู่แม่งอยู่บัดนี้ช่วงสิก่อนบุญข้าวสากนี่ล่ะเพิ่นหนูเจ้าของนาเพิ่นก็เลยเห็นเพิ่นตรงไส้อยู่หม่องคุณบัดนี้เพิ่นเห็นแต่ดังครึ้มปานคือจังฟ้าผ่านี่ว่าซั่นเพิ่นเลี้ยวลงมาจังได้ต้นค้อตั้งที่ลีอยู่ว่าซั่นรถจนตื่นรถจนแล่นเข้าไปในบ้าน แล้วว่าเอ้ามันเป็นผีหลอกหรือเป็นผีหยังซั่นแต่บ้านก็บ่เชื่อแต่บ้านก็ว่าบ่แม่นเจ้าเอารถแมคโครมาหยังมาดึงขึ้นติว่าซั่น
ค่ะ
บ่มีคนเชื่อจักคนเนาะบ้านเขาเจ้าเลยออกมาเบิ่งก็บ่มีห้อยดึงบ่มีห้อยหยังเนาะ
อืม
นั่นล่ะเขาเจ้าก็เลยแตกตื่นท่วงมามันลังมากราบมาไหว้เพิ่น
ค่ะ
มานั่งวันแรกไม่ไล่มานั่งกับบัดปุริสีนี่มานั่งวันแรกเข้าเต็มๆเลยงวดนั้นมันออก88ล่าง
อ๋อค่ะ
จ้ะเพิ่นก็เลยทาย อันนี้มาอันนอกนั้นมาก็เข้ามาตลอดเลย
อืม
ออกมาลองมาล่ำถวายเพิ่นโอ้ยคนจะมีหมองจอดนะมื้อนี้รถร้านค้านี่แต่มื้อนี้
ค่ะ
เต็มอยู่นะมื้อนี้
ค่ะ
นี่ล่ะประวัติความเป็นมา
อ๋อค่ะ
<laughs> มันก็ดีดขึ้นเองคือมันล้มมาตาย3 ปีแล้วนี่มันนอนอยู่กับพื้นนี่จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็ดีดขึ้นเองอัตโนมัตินะดีดขึ้นมาน่ะนะ
อ๋อค่ะนี่เด้อค่ะคือต้นค้อนี่เด้อค่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะต้นข้อล้มลุกแล้วเอิ้นต้นข้อล้มลุก
ค่ะ แม่ไล่เพิ่นผู้อยู่ใกล้ชิดเพิ่นรู้เรื่องค่ะ
วันนี้แม่ไล่ก็มาร่ำบวงสรวงมาตลอดมานั่งขอโชคขอลาภนำเพิ่นมาให้เข้าตลอด วันนี้
ค่ะ
อืมค่ะ
ช่วงโควิดมามันก็เลยห่างห่างห่างก็บ่ได้ใครมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทั้งอื่นไปนั่งทั้งอื่นแล้วก็นั่งอยู่บ้านจังซี่นะแม่ก็เลย
ค่ะ
ค่ะ
บ่ใครมาแต่มาเข้าสองงวดเลยเด้
ค่ะ
งวดที่มันออก35935น่ะนั่งได้835อยู่หม้องนี้
อืม จ้ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กับ174งวดเมื่อกี้นี่
ค่ะ
อืม
ก็ตัดเลนมันก็เข้าแม่นบ่หั่นล่ะเข้านี่งวดที่3งวดที่3นี่
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ไล่แล้วได้แล้วไปคะแม่ไล่
อ๋ออันงวดนี้ปู่เพิ่นให้มื้อนั้นเพิ่นลงเพิ่นให้ อันขันน้ำมนต์น่ะมันเป็น8โอ้785
78
785กับ
785
ค่ะ
41พอดีแม่ได้ลงปู่อยู่นี่เพิ่นก็เลยให้เป็นตัวเลขเพิ่นให้เป็น074จ้า
074
074ค่ะ
074แล้วก็141575มีเท่านี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฟังเอาเด้อพี่น้อง
แม่หนุ่ยบ่ทัน
แต่ว่าขันน้ำมนต์น่ะ
ถ่าย
เอา
785กับ41
ว่าแม่นกดแล้ว
ค่ะ เลขขันน้ำมนต์ 785 กับ 41
แสดงว่ามันไป
มันร้อน
มันไป
จ้า
มันฮ้อนมันไป
แต่ว่าเลขที่แม่ไล่ลงปู่มื้อนั้นเนี่ยเพิ่นให้074 1415แล้วก็
บ่ได้
ค่ะ
75มีเท่านี้ล่ะจ้ะมื้อนั้นเพิ่นลง
ค่ะ
บางสองสามมื้อขึ้นหลังน่ะแม่
ค่ะ
แต่ว่าขันน้ำมนต์น่ะแม่ก็ไปทายเอาบางเที่ยก็เข้าขันน้ำมนต์บางเที่ยก็เข้าปู่ลง
อืม
อืม
แต่ว่าเขา
แสดงว่ามันดีดออก
มาตลอด เฮ็ด
จ้ะ
ผู้ฤาษีเฮ็ดขันน้ำมนต์แต่ว่าแม่ไล่เป็นผู้ลงปู่
อ๋อค่ะ
อ๋อจ้ะ
ภูมิมันนี่มันเป็นภูมิปู่ศรีโทยาศรีปทุมมา
อ๋อค่ะ
ที่แรกๆขึ้นใหม่ๆป๊าดจนบารมีเพิ่นมาสร้างเนาะเพราะว่าปู่นี่เลยไปทั่วแคว้นเนี่ยแม่บารมีเพิ่นน่ะสิ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปหม้องนั้นหม้องนี้เพิ่นสิไปสร้างบารมี
เพิ่นสิอยากสร้างเดะเนาะค่ะ
แต่ว่าเป็นภูมิที่รักษาอยู่นี่ก็คือปู่ชัยชนะ
ค่ะ
ปู่ชัยชนะ
แม่น
อืม
ปู่ชัยชนะ
ถ้าบ่แม่นหน้าฝนนี่ทางก็สิมาสะดวก
เดี๋ยวก็คืนดอกพ่อเดี๋ยวก็คืน
ค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะ เด้อ
อัน
ค่ะ ของ
รถหมอลำให้มาติดอยู่นี่ป้าบัดนี้จุดธูปบอกเพิ่นมาเดียวกันยังดีขึ้นเนาะ
แม่ไล่เนาะค่ะเนาะเพิ่นมาส่งปู่อินตาได้
เพิ่นอันนี้ซื่อๆดอก
074 ค่ะและ1415เด้อค่ะ75ค่ะ
โทรศัพท์ฮ้อน
ขันน้ำมนต์ก็เป็น
อ้อ
78541เด้อค่ะเด้อ
เจ้าของน้ำ
FC ก็แคปไว้เนาะค่ะเนาะเป็นต้นข้อที่ตายไปแล้ว 3 ปีแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่เด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าสิเว้าให้ฟังหม้องนี้เขาเจ้ามาลบหลู่ไหว้คนได้เป็นเป็นมีอันเป็นไปเบิดทุกคนเลยซุ่มใดมาลบหลู่
ต้นค้อล้มลุก
ต้นข้อล้มลุกเนาะค่ะเนาะ
ออกเนาะ
ค่ะ
ก็สิมีอันเป็นไป
ยายหนึง ยายหนึงบ่ได้มาให้เพิ่นมานี่ยายมา
ตายจนแห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ
จั่งใดค่อยลุกขึ้นมาตั้งว่าซั่น
แห้ง เนาะจังใดเราค่อยลุกขึ้นมาบัดนี้
เอามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ตัวเพิ่นก็ดีขึ้นมาเลย
ว่าอยากให้มาทะเลาะกันอยู่นี่แล้วว่า
โอ้มีจัง
มันเป็นสิ่งกราบไหว้อยู่นี่
เอ้ยแม่นอยู่
เวลาเราลงทรงเรา
ลงไปแล้วก็เรื่อยๆแล้ว
แม่น
ผู้ใดบ่ฟังความ
เอาล่ะแม่มายืมปากกาแป๊บนึง
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะเอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งก่อนถ้ามักก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็เอาไปพิจารณาก่อนสิลงทุนเนาะค่ะการลงทุนมีการเสี่ยงตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักก็ค่อยซื้อเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ข้ามไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่อง ก็อยากให้พี่น้องป้องปายทุกท่านโชคมาเนาะค่ะซึ่งต้นข้อต้นนี้ได้ตายไปแล้ว3 ปีเนาะค่ะอยู่บ่ยากะลุกขึ้นมานั่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะว่า มักบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้ปาฏิหาริย์มีจริงค่ะพี่น้องค่ะปาฏิหาริย์มีจริงนะคะตาย3 ปีลุกขึ้นมานั่งจอก่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำๆรวยๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ